สื่อดังเปิดไทม์ไลน์ข่าวความรักลิซ่าเฟรเดอริกทุกอย่างเริ่มจากจุดนี้ สื่อดังเคบีซูมเปิดไทม์ไลน์ข่าวรักระหว่างไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์และเฟรเดอริกอาร์โนล ลูกชายของชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลกระบุว่า หลักฐานต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหาของทั้งคู่โผล่ออกมาดึงดูดความสนใจไปทั่วโลกโซเชียลในฐานะดาราระดับโลกชีวิตรักโรแมนติกของลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นหัวข้อที่น่าสนใจเสมอมา ในอดีตไอดอลหญิงต้องเผชิญกับข่าวลือเรื่องการออกเดทกับไอดอลชายชื่อดังหลายราย เช่น เอ็น ซี ที แทยง พักโบกอม บี ที เอส จองกุก แต่ข่าวลือเหล่านี้กลับถูกปัดตกอย่างรวดเร็วเนื่องจากขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตามข่าวลือว่าลิซ่ามีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกกับเฟรเดอริกอาร์โนล ซี อี โอ ของแบรนด์นาฬิกาหรูแท็กฮอยเออร์และลูกชายของเบอร์นาร์ดอาร์โนชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ประธาน แอล วี เอ็ม เอช กลับร้อนแรงขึ้นทุกวันในความเป็นจริงมีหลักฐานต่างๆของความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหานี้และด้านล่างเป็นบทสรุปของทุกอย่างเกี่ยวกับข่าวลือการออกเดทของลิซ่า ด้วยเฟรเดอริกอาร์โนสนับสนุนลิซ่าและแบล็คพิงค์อย่างต่อเนื่องย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง เฟรเดอริกอาร์โนปรากฏตัวในคอนเสิร์ตของแบล็คพิงค์ ในสหรัฐอเมริกาและแสดงการสนับสนุนสมาชิกในวงด้วยการถ่ายรูปที่ระลึกหลังเวทีโดยยืนอยู่ข้างลิซ่า เฟรเดอริกอาร์โนไม่เพียงแต่ติดตามบัญชีอินสตาแกรมของลิซ่าเท่านั้นแต่ยังติดตามบัญชีสัตว์เลี้ยงของลิซ่าด้วยเขายังถูกพบว่ากดไลค์ภาพถ่ายที่เผยแพร่ในบัญชีนี้หลายครั้ง นักธุรกิจชื่อดังยังกดไลค์โพสต์มากมายของเดียนาฟรีโป้เพื่อนสนิทของลิซ่า ซึ่งเป็นโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับลิซ่า ลิซ่าไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวอาโน ในตอนเย็นของวันที่ เก้า สิงหาคมลิซ่าโพสต์ชุดภาพถ่ายและวิดีโอจากการเดินทางไปกรีซของเธอบน อินสตาแกรมในหมู่พวกเขาวิดีโอที่ถ่ายที่หาดนาวาจิโอได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ต โดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พี่ชายของเฟรเดอริก เพิ่งโพสต์ภาพของชายหาดเดียวกันบน เอส เอ็น เอส ส่วนตัวของเธอ หลายคนเชื่อว่าลิซ่ามีความสุขกับการเดินทางสุดโรแมนติกกับครอบครัวอาโน หลักฐานที่น่าสงสัยอื่นๆ เฟรเดอริกใช้เคสโทรศัพท์ซึ่งเดิมมีลิซ่าพิมพ์อยู่แต่ปิดเอาไว้ด้วยสติกเกอร์ นักธุรกิจผู้มั่งคั่งสวมนาฬิกาสีดำและสีชมพูซึ่งหลายคนเชื่อมโยงกับชื่อวง แบล็คพิงค์ ของลิซ่าด้วย การกระทำของครอบครัวอาร์โนลด์ในอดีตอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พี่ชายของเฟรเดอริกถูกพบกดไลค์โพสต์ลิซ่าซึ่งชาวเน็ตเชื่อว่าสมาชิก แบล็คพิงค์ มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับพี่ชายของแฟนหนุ่มที่ถูกกล่าวหา